สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหลินหลิวชวนเล่นนะคะ
ดีค่ะ ชอบอี เชิญเล่นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำแป้งโดหลากสีกันค่ะ
โนล่าสวัสดี
อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี
กันก็
แป้งหนึ่งถ้วย มีน้ำอุ่น เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย มีน้ำมันเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วก็สีผสมอาหารสีต่างๆนะคะ
จ้า ค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ก็เลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำอุ่นลงไป แล้วก็จะ ใส่ น้ำมัน ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ
พี่ของพี่ เกลือหมดละ
ไม่เทหัน แล้วเราก็จะ คนผสมให้คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
ดิวชอบการคน โอเค
ตอนนี้จะใส่สีผสมอาหารลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไว้ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวจะจะแยกอยู่ แล้วก็จะใส่ แป้งหนึ่งถ้วยนะคะ
หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ได้การคนต่อ
นี่นะคะแล้วเราก็จะคนส่วนผสมค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ
ดูกันโอเคค่ะ
แล้วก็จะ อันนี้จะแบ่งเป็นสองสีนะคะ
สีนี้สีชมพู เดี๋ยวเป็นสีแดงใส่นิดหน่อยก็กลายเป็นสีชมพูแล้วแป้งสีขาว เฮ้ยนิ่มมาก
แล้วก็ใส่สีผสมอาหารนะคะ
อืม
นี่เอามา
อืม อืมนี่เราก็จะช้อน แล้วก็
ใส่สีแดงนิดหน่อยจะได้เป็นสีชมพูนะคะ
เอาสีเอาช้อนคนหรือป้าน คนเหรอ
และอันนี้ก็จะทำเป็นสีขาวแล้วกันไม่ต้อง ใส่สีผสมอาหาร แล้วก็จะนวดแป้งได้เลยนะคะ พอคนได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะนวดแป้งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวด้วย ทำไมมันยังไม่ได้สีชมพู ไม่เห็น สีแดงกับสี นัวนัว เจ้าแบมแบมแบมอย่าให้มีพี่จานเรามาว่าแป้งกันเถอะ
ตอนนี้เราก็นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ
ทักทาทักทา
ก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
เลยค่ะ
ไม่ติดมือแล้ว สี อันนี้เป็นสีขาวแต่ว่า มีสีชมพูปนอยู่ด้วยนิดหน่อย เพราะว่าตอนผสมสีผสมอาหารสีแดงให้หลิวให้ออกมาเป็นสีชมพูแล้วมือก็เปื้อน ก็เลยทำให้แป้งมันไม่ขาวล้วนแต่ไม่เป็นไรละค่ะ และตอนนี้เราก็จะมา ปั้น ใส่ทำเป็นรูปต่างๆนะคะ บนจานขาวนี้ค่ะ
จำได้ว่าแฟนของนี้คือมาใส่ไข่นกกระทาในคลิปทำไข่นกกระทานะคะ เพราะเดี๋ยวว่ากินอาหารจะยังไม่เสร็จค่ะ
นี่ ถ้าไม่อยากให้ติดมากก็เอาแป้งมาเทใส่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเทแป้งแล้วก็ทาแป้งไว้ที่มือมันจะได้ไม่ค่อยติดค่ะ ไม่ต้องใช้หรอกเลย
อืมไม่ต้องใช้นะคะ สามารถทำได้สองแบบแผ่นใสหรือว่าแป้งนะคะ
โรยลงไป
เรียกได้สองแบบ สาม two two in one ไม่ใช่ no no เอ้ยก็จะเกลี่ยได้ไหมให้ทั่วทั่ว
แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆแล้วก็ทามือด้วยแป้งจะได้ไม่ต้องติดมือเยอะ นี่
ใช้สองมือได้ไหมติ๋ว ก็หรือ
ได้ก็ใช้สองมือเลย
เดี๋ยวก็
แป้งไม่ติดมือแล้ว
ว้าวดูทำไม ก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเพราะว่า
แต่ก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้เออ
อันนี้แป้งโดก็จะนุ่มมากแล้วเราก็จะลองปั้นเป็นรูปต่างๆดูนะคะ
หัวใจเหลือชุดของหลิว
นี่ค่ะ
ปั้นหลิวสีชมพูทั้งตัว ไม่ได้ หลิวปั้นไม่เป็นหลิวปั้นเป็นแค่
นวดแป้งไม่ค่อย เพื่อไม่ให้แป้งติดกันได้เลยนะคะ แล้วเราจะลองปั้นเป็นรูปต่างๆดูว่าเราจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับการทำแป้งโดหลากสีและผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือของหลิวเป็นหัวใจสีชมพูส่วนของพี่หลินก็จะมี ยูนิคอร์นมีหมูแล้วก็มีแมวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหลินหลิวชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย